สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ในวันที่ 29 สิงหาคม 63 ข่าวดีๆมีมาบอกท่านอีกแล้วครับ ข่าวแรกนะครับ วันที่ 4 5 6 7 4 วันรวดนะครับ เป็นวันหยุดราชการ หน่วยงานราชการทุกแห่งปิดทำการนะครับ รวมถึงโรงพยาบาลทุกแห่งด้วยนะครับผม ก็เป็นวันศุกร์ที่ 4 นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ 4 5 6 7 กันยายน 63 เป็นวันหยุดนะครับ จากการประกาศของครม.นะครับที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งโรงพยาบาลนะครับก็ประกาศออกมาว่าหากท่านมีนัดในวันศุกร์หรือวันจันทร์นะครับ ก็ให้ท่านเลื่อนออกไปนะครับ เป็นวันอื่นได้นะครับผม เพราะว่ามีการประกาศออกมาอย่างฉุกเฉินนะครับ อาจจะไม่ทันการนะครับในการ แจ้งให้ประชาชนทราบนะครับผม สำหรับข่าวที่2นะครับก็คือข่าวรับสมัครงานนะครับของที่ว่าการอำเภอเป็นการจ้างงานนะครับตำบลละ 2 คน เดือนละ 15,000 บาท เป็นระยะเวลา 12 เดือนด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมีการรับสมัครงานตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน 63 ครับผม ซึ่งก็เป็นงานตำแหน่งให้บริการประชาชนนะครับ บันทึกข้อมูลสถิติต่างๆ ครับผม รวมถึงงานที่ได้รับมอบหมายนะครับของที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน 63 สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับข่าวที่ 3 ก็คือ ข่าวเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ 3 หรือว่าสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร แต่ว่ายังไม่ได้รับการแจ้งบัญชีนะครับ ผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com ให้ท่านรีบแจ้งบัญชีรับเงินนะครับ ที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะครับ รวมถึงถ้าหากท่านมีปัญหาในการรับเงิน ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ท่านเปิดบัญชีใหม่กับธกส.เท่านั้นนะครับ เพราะว่าธกส.จะโอนเงินของท่านไปที่บัญชีธกส.ได้เร็วกว่าการแจ้งไปยังบัญชีธนาคารอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าการใช้บัญชีธนาคารอื่นนั้น จะต้องมีการตรวจสอบจากธกส.ไปยังธนาคารปลายทางก่อนถึงจะโอนเงินได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้บัญชีธกส.นะครับผม ซึ่งนะครับ การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรนั้นจะจ่ายถึงสิ้นเดือนกันยายน 63 เท่านั้นนะครับ ก็คือ 30 กันยายน 63 หากพ้นกำหนดนี้ไปแล้วจะยุติการจ่ายเงินแล้วนะครับสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามที่คลิปของ Mainy Channel ได้นะครับ รวมถึงรีวิวสิ่งดีวิธีการต่างๆ ก็ไปดูที่ช่อง Mainy Channel ได้นะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะนำสิ่งดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปพิเศษนะครับ ท้ายคลิปนะครับเป็นคลิปของคุณพ่อนะครับที่กำลังซักผ้าอยู่นะฮะซักผ้าแบบ โบราณกาลมากแบบใช้ค้อนทุบนะฮะก็ง่ายๆนะครับที่บ้านผมนะครับ ก็ฝากดูกันได้นะครับ ผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูอยู่กับผมไมนี่ชานอลครับแล้วก็คุณพ่ออำนวยนะครับ ตอนนี้คุณพ่อทำอะไรฮะ ซักผ้า <laughs> แบบโบราณกาลใช่ไหมพ่อ
ครับ
ทำไมไม่ซักเครื่องครับคุณพ่อฮะ
ประหยัดดี
<laughs>
เนี่ย ประหยัดดี
อันนี้นี่เป็นเสื้อทำงานเหรอครับคุณพ่อฮะ
ครับมันเป็นไร่ครับ
ฮะ
ทำสวนช่วยทำ
คุณพ่อมีอาชีพอะไรฮะปัจจุบันฮะ
สวนลำไยครับ
สวนลำไยเหรอฮะ
สวนลำไย
อันนี้เป็นเสื้อทำงานเหรอพ่อ
ครับ
<laughs>
นี่เป็นกางเกงเนี่ย
เก่งจริงอีกนะ
กางเกง ทำงาน
เอาตัวเราลองสักลองสักลอง หน้ามันยังดำอยู่เนี่ย
เป็นน้ำใหม่กัน
เปลี่ยนน้ำใหม่ก่อนนะครับด้วยแฟบยี่ห้อเนี่ยนะเอเซนนะฮะ
น้ำมันดำอ่ะ
คุณลูกซื้อให้นะฮะ
ซักผ้า